ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไบเกอร์พาเที่ยว วันนี้เราจะเดินทางไปที่ไหนฝากติดตามกันได้เลย โอเค เราเดินทางกันเลยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผม ariedz ไบเกอร์พาเที่ยววันนี้เราจะพาทุกคนขี่มอเตอร์ไซค์จากจังหวัดกระบี่ไปยังหาดปากเมงกับเส้นทางที่ผมบอกเลยนะครับว่าสวยเพลินแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับผมเดินทางด้วย ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ คันโปรดเหมือนเดิมสำหรับเส้นทางจากกระบี่ไปยังหาดปากเมงนี้ผมบอกเลยว่าวิวดีมากผ่านภูเขาและผ่านหมู่บ้านเล็กๆที่ยังคงความเรียบง่ายสำหรับ feel นี้นะครับทำให้ผมรักการขี่มอเตอร์ไซค์มันเหมือนได้อยู่กับตัวเองได้ใช้เวลามองดูโลกแบบช้าๆครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตทคลองพลนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้าห้องน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ
สำหรับการเดินทางจากจังหวัดกระบี่ไปยังหาดปากเมงที่จังหวัดตรังเราจะใช้ถนนเพชรเกษมหมายเลขสี่แล้วก็จะตัดผ่านไปยังถนนหมายเลขสี่ศูนย์สี่หกตรงสามแยกบ้านควนกุลซึ่งเป็นถนนที่สามารถเดินทางไปยังตัวอำเภอเมืองของจังหวัดตรังได้หลังจากที่เราขี่บนถนนหมายเลขสี่ศูนย์สี่หกเรื่อยๆเราก็จะตัดเข้าสู่ถนนสี่หนึ่งหกสองต่อหลังจากนั้นให้เราขี่ตรงไปเรื่อยๆเราก็จะเจอหาดปากเมงที่เราจะไปในวันนี้นะครับ
ฝนก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงอำเภอสิเกาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะฮะ โอ้ด้านหน้ามีหอนาฬิกาด้วยนะ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหอนาฬิกานะ โอ้เวลายังเดินปกตินะครับ บ่ายสามเกือบยี่สิบห้านาทีนะ
และตอนนี้นะครับเราพาทุกคนมาถึงยังหาดปากเมงกันแล้วด้านหน้าของเราก็จะเป็นวงเวียนที่อยู่ตรงหาดปากเมง
ตอนนี้มาถึงหาดปากเมงแล้วนะครับ
เมื่อเจอวงเวียนนะครับผมเลี้ยวขวามาก่อนมีคนแนะนำมาว่าถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยนะครับจะไปยังท่าเรือหาดปากเมงซึ่งบรรยากาศตรงท่าเรือเนี่ยบรรยากาศสวยงามมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราต้องไปดูกันว่าสวยงามจริงหรือเปล่านะครับ
อืม ท่าเรือปากเมงนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือปากเมงนะครับวิวสวยมากนะทุกคนนะ นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านหลังของเราเนี่ยก็จะเป็นภูเขานะวิวแบบโคตรสวยเลย วันนี้เดี๋ยวเราพาทุกคนมาเดินเล่นๆกันนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีโลมานะแล้วก็มีพยูนด้วยนะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปหากาแฟกินสักหน่อยนะครับแถวหน้าหาดปากเมงนะ
หลังจากที่ผมเดินเล่นตรงบริเวณท่าเรือปากเมงเราก็เดินทางกันต่อไปยังหน้าหาดปากเมงเพื่อไปหาร้านกาแฟนั่งเล่นกันครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปทานร้านกาแฟที่เป็น ร้านประจำของผมนะ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงร้านแวนคาเฟ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทานกาแฟที่นี่นะ
สำหรับร้านแวนคาเฟ่จะตั้งอยู่หน้าขนำชาวเล และด้านหน้าของร้านก็จะเป็นหาดปากเมง บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่
เอาเลยนะเห็นผีไหม
ครับ เห็น
เฮ้ยกองด้วยด้วยเอ๊ะ ให้บอกพูดดีวะ เออไม่มาสวัสดีครับร้านเวนคาเฟ่นะครับอยู่หน้าคณะชาวเลปากเมงนะครับใครเวมาทางนี้ก็เวร้านเวนได้นะครับ
สำหรับใครที่มายังแวนคาเฟ่นะครับ เราสามารถเดินมาชมบรรยากาศของทะเลได้นะครับ อยู่ตรงข้ามกับร้านเลยนะ นี่นะครับ สำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดปากเมงนะครับ นี่ น้ำขึ้นพอดีเลยนะโอ้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับ เมื่อกี้คนยังไม่มีเลย
หลังจากที่ผมทานกาแฟเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็เดินลงมาเล่นที่ชายหาดของหาดปากเมงนะครับ บรรยากาศที่นี่ผมบอกเลยว่าดีมาก แนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะครับ เพราะที่นี่เราสามารถมองเห็นช่วงของพระอาทิตย์ตกได้
โอเค ทุกคนเราเดินกันตรงนี้สนุกเลยนะ เดี๋ยวจะไปยังจุดต่อไปนะครับ โอเค ไปกันต่อ
สำหรับจุดต่อไปเราจะไปยังอุโมงค์ต้นสน เรามาดูกันว่ามันจะสวยงามแค่ไหน เรามาดูพร้อมๆกันเลยครับ
ตัวนี้เขียนว่าจุดเริ่มต้น อุโมงค์ต้นสนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ต้นสนเยอะมากนะสองฝั่งเลยซ้ายขวานะครับ
สำหรับบรรยากาศที่เราเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นอุโมงค์ต้นสนที่หาดปากเมง ใครผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมมาแวะชมบรรยากาศอันสวยงามที่อุโมงค์ต้นสนหาดปากเมงได้นะครับ และนี่ก็คือการเดินทาง one day trip จากกระบี่สู่หาดปากเมงในจังหวัดตรัง การเดินทางแบบชิลๆสไตล์ไบเกอร์พาเที่ยวสำหรับการเดินทางครั้งต่อไปของไบเกอร์พาเที่ยวจะพาทุกคนไปยังที่ไหน ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ